Waseda Day Course おはようございます ค่ะก็เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการเตรียมตัวสอบกันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เตรียมตัวมา มาปั่นการบ้านกันก่อน <laughs> ทุกคน เมื่อวานนี้จะเป็นฝึกไควะงั้นตามกันไปที่ Waseda กันเลยค่ะ
わせだ日本語学校。
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตั้งแต่วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย
วันนี้กำลังจะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ Waseda ค่ะ
ว่าแต่เราชื่ออะไรนะ
ชื่อ Baitoey ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ Day 4ค่ะ
เพราะเราเรียนมาตั้งแต่แบบว่า day หนึ่งเลยเดี๋ยวเรียนมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้ววันนี้เรามีเรียนเนื้อหาอะไรบ้าง
วันนี้ตอนเช้ามีสอบชิเอกิอุเคมิเคค่ะ เป็นรูปสั่งให้ทำแล้วก็ ตอนกลางวันก็จะเรียนคันจิ
นี่เราได้เตรียมตัวการสอบมาหรือยัง
บอกตรงๆก็ <laughs> จะมาเตรียมตัวที่ Waseda
อ่าอันนี้งั้นเดี๋ยววันนี้ก็แบบลองบอกวิธีเตรียมตัวให้กับรุ่นน้องหรือคนใหม่ๆที่จะมาสมัครแล้วกัน
ตอนเช้า ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน
อ่า แล้วเมื่อวานอ่ะแบบมีเรียนเนื้อหาอะไรบ้าง
เมื่อวานก็จะเป็นชิเอกิอุเคมิเคเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้จะเป็นฝึกไควะเป็นฝึกของ เป็นการสนทนามากกว่า
อ่า
งั้นตามกันไปที่ Waseda กันเลยค่ะ
ว่าแต่ตรงนี้จะเป็นทางที่เราแบบว่าไปที่โรงเรียนทุกวันเลยเป็นทางประจำเป็นลิฟต์ตัวประจำ
ก็จะขึ้น BTS ค่ะ แล้วก็เดินต่อมาจาก BTS ช่องนนทรีเข้ามาที่อาคาร Empire Tower นะคะ แล้วก็เราจะไปขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 5 กันค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการเตรียมตัวสอบกันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เตรียมตัวมา
เซนเซรู้นี่เซนเซจะมาหัวปะเนี่ย
เซเซไม่ว่าเพราะว่าในคลาสเราตั้งใจเรียนมากเรามาเตรียมตัวก่อนสอบก็ได้
อ๋อคือเราแบบว่าเราตั้งใจเรียนอยู่แล้วในคาบเราแค่มาทบทวนเฉยๆอ่า
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นห้อง Day 4นะคะ โอไฮโอ
อุ้ยมีเพื่อนๆมารอด้วยแนะนำเพื่อนๆหน่อยสิ
ค่ะ อันนี้ก็พี่เกมนะคะ อันนี้โอม แนะนำตัวเองหน่อยมินาซัง
เกมเดส โฮมเดส
元気です ค่ะก็ก่อนที่เราจะไปเตรียมตัวสอบกันก็มาปั่นการบ้านกันก่อน <laughs> ทุกคน
A few moments later.
ไปส่งก่อนเดี๋ยวเซนเซมา คันจิทัตเต 立ってください。おはようございます。
おはようございます。
よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
座ってください。社長。引き出しにお金を隠します。
ปกติพักเที่ยงเราทำอะไรกันบ้างอะหลังจากแบบเรียนเสร็จตอนเช้า
ปกติพักเที่ยงก็จะไปกินข้าวกันที่โรงอาหารหน้าท็อปแล้วก็จะแก้การบ้านกันค่ะแล้วก็บางวันก็จะมีติวคันจิเพราะว่ามีสอบคันจิตอนบ่าย
อ่าเห็นตอนเช้าบอกว่ามีสอบทำได้ไหม
ทำได้ไหมนะ รู้ผลพรุ่งนี้ค่ะ
ปกติ Waseda จะมีกิจกรรมประจำเดือนเนี่ยแล้วน้องใบเตยเนี่ยชอบกิจกรรมอะไรมากที่สุดครับ
ถ้าชอบมากที่สุดก็จะเป็นตอน day 2ค่ะทำทาโกยากิแล้วก็
อ่า
บางครั้งก็จะมีเป็นคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบ
ที่ทาโกยากินี่เพราะว่าแบบหิวหรือยังไง
ใช่อร่อยมากเซนเซเตรียมของมาให้เราเตรียมท้องมาอย่างเดียว
อ่าโอเคโอเค
ค่ะวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับ Waseda Day Course นะคะ Day 4 ก็คือตอนนี้พวกเราก็กำลังทำ
ทำการบ้านของพรุ่งนี้
ของวันพรุ่งนี้ให้ส่งให้เซนเซนะคะ
อ่า ตอนแรกนึกว่าจะไปนั่งทำพรุ่งนี้ตอนเช้า
อันนั้นทำไม่ได้ถึงค่อยทำถึงค่อยมาทำตอนเช้า
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ปรึกษากันตอนเช้าแหละ
อันนี้ปรึกษากันใช่
เออคือแบบแค่มาตรวจกัน
ใช่
อ่ามาเช็คมาเช็คอ่าโอเคโอเคเข้าใจละ
ค่ะมาเช็คกันเฉย
ปกติ day course เนี่ยก็คือจะมีเป็น project work อยู่แล้วที่แบบให้เราได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆในคลาสเนี่ยคืออยากรู้ว่าพี่อยากรู้ว่าการทำ project work เนี่ยมันทำให้เราเหมือนแบบเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นได้ดีกว่าการเรียนปกติยังไงบ้าง
ก็อย่างแรกก็คือว่าตอนที่ทำโปรเจกต์อะค่ะอย่างตอน Day 3ใช่ไหมก็จะทำเป็นเหมือนรายการพอดแคสต์ก็คือพวกเราก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วก็ ทำให้เราอะได้คำศัพท์ใหม่ๆที่นอกจากในหนังสือนอกจากในคลาสเรียนเราก็จะได้คำศัพท์ใหม่ๆที่เราไปค้นคว้าขึ้นมาเองด้วยแล้วก็ได้ใช้ skill ที่เราเรียนมานะเป็นแบบพวกไควะ skill ในการเอามาใช้จริงอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะกับ One Day with Waseda ก็ขอบคุณที่มาดูหนูในวันนี้นะคะบ๊ายบาย ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย